สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เป็นเรื่องอมรัตน์ก้าวไกล เบิกเนตรรัฐบาล ความคับแค้นมันมีจริงๆ ลั่นไม่ลงเลือกตั้งแล้ว คุยเรื่องการเมืองการม็อบกับสสสมัยเดียว ชื่อเจี๊ยบอมรัตน์ทีมข่าวการเมืองมติชนทีวี เพิ่งได้มีโอกาสสัมภาษณ์ อมรัตน์ โชคปมิตต์กุล หรือสสเจี๊ยบ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ระบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ถึงสถานการณ์การเมืองปัจจุบัน และเส้นทางการเมืองในอนาคตของตัวเอง ดังรายละเอียดดังต่อไปนี้ ในฐานะนักการเมืองที่เข้าไปสังเกตการพื้นที่การชุมนุมต่างๆโดยต่อเนื่องเราขอให้สสอมรัตน์ช่วยเปรียบเทียบความเหมือนความต่างระหว่างม็อบ2กลุ่มหลักประจำปี 2564 นั่นคือม็อบทะลุแก๊ส ซึ่งเกิดจากการรวมตัวของกลุ่มวัยรุ่นแถบดินแดงและคาร์ม็อบ ซึ่งดำเนินการโดยณัฐวุฒิ ใสยเกื้อและสมบัติบุญงามอนงค์หรือบก.ลายจุด ทั้งกลุ่มทะลุแก๊สและกลุ่มคาร์ม็อบออกมาเรียกร้องบนท้องถนนเหมือนกัน มาใช้เสรีภาพการชุมนุมบนท้องถนนเหมือนกัน ออกมาด้วยอารมณ์คับแค้น สิ้นหวัง เศร้าสลดจากผลกระทบที่ได้รับเหมือนเหมือนกัน คือผลกระทบจากการตกงาน จากการต้องการคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มาด้วยวัตถุประสงค์เหมือนกัน แต่มีรูปแบบที่แตกต่างกันไป นี่คือข้อสังเกตเบื้องต้นของสสก้าวไกล เมื่อถามว่าเป็นห่วงหรือไม่ว่าเจ้าหน้าที่รัฐจะเลือกใช้ยุทธวิธีการปราบปรามผู้ชุมนุมขั้นเด็ดขาดเหมือนเมื่อปี 2553 นักการเมืองหญิงชาวนครปฐมก็เอ่ยปากฝากไปถึงผู้มีอำนาจว่าบริบทมันเปลี่ยนไปแล้ว ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว ถ้ารัฐจะเลือกใช้วิธีเดิม คือการปราบอย่างรุนแรงอย่างที่เคยทำผลลัพธ์มันก็จะไม่เหมือนเดิมค่ะก่อนที่สสเจี๊ยบจะลงรายละเอียดน่าสนใจเกี่ยวกับผู้ชุมนุมกลุ่มทะลุแก๊ส เท่าที่พูดคุยและประเมินด้วย เขาคิดว่ามันเป็นการสะสมชัยชนะ เขาก็ทราบดีอยู่แล้วว่ามันเสียเปรียบทางด้านทรัพยากรอะไรทุกอย่าง แต่เขาคิดว่ามันเป็นการตอบโต้ความคับแค้น เป็นพื้นที่ที่เขาได้แสดงออก ได้ระบายออก โดยเฉพาะอย่างม็อบทะลุแก๊ส คนที่ออกมาชุมนุมก็อายุต่ำลงต่ำลง ตอนแรกก็จะ 18 ถึง 23 พอต่อมาตอนนี้เหลือแค่อายุ 14 ล่าสุดเด็ก 12 ขวบ 10 ขวบ ก็ออกมาเมื่อวานนี้ไปสังเกตการที่หน่วยพยาบาลสามแยกดินแดง ที่เต็นท์พยาบาลก็จะมีเด็กๆผู้ชุมนุมเข้ามาทำแผลกันเยอะเลย เป็นพวกแผลจากการถูกยิงกระสุนยาง แผลฉกรรจ์ก็มี บางคนเพิ่งโดนยิงกระสุนยาง มีหน่วยเคลื่อนที่เร็วไปรับมา แล้วพอทำแผลเสร็จ ถ้าแผลไม่ได้รุนแรงอะไรก็จะถามว่าน้องจะกลับบ้านไหม เขาบอกไม่กลับ จะไปสู้ต่อ หน้าที่หนึ่งซึ่งโดดเด่นของสสจำนวนมากจากพรรคก้าวไกลก็คือการออกมาช่วยประกันตัวเหล่าเยาวชนที่ถูกคดีความเพราะร่วมชุมนุมประท้วงกระทั่งอมรัตน์เองเพิ่งระบุผ่านสื่อมวลชนว่าอยากให้สสพรรคฝ่ายค้านที่เหลือเข้ามาปฏิบัติภารกิจด้านนี้บ้างแม้จะทราบดีว่านักการเมืองส่วนใหญ่วิตกกังวลเรื่องอะไรหน้าที่ของสสตอนสมัยเด็กๆเราก็เห็นสสเขตบ้านเราไม่ว่าประชาชนจะไปเล่นไพ่ไปเล่นการพนันแล้วโดนจับก็วิ่งไปหาสสให้สสไปประกันตัวให้สามีภรรยาทะเลาะกันทำร้ายร่างกายกันก็ไปเรียกให้สสไปประกันตัวให้ที่โรงพักซึ่งจริงๆมันเป็นหน้าที่ปกติธรรมดาแล้วก็การประกันตัวมันไม่ได้เป็นการแสดงว่าเราชี้ว่าใครถูกหรือใครผิดเป็นการให้เขามีอิสรภาพมีเสรีภาพที่จะออกมาหาพยานหลักฐานเพื่อไปต่อสู้คดีเท่านั้นเองค่ะ เพราะการหมั่นออกแอคชั่นช่วยเหลือเยาวรุ่นผู้กระตือรือร้นทางการเมืองนี่เองที่ทำให้พรรคก้าวไกลถูกกล่าวหาว่าอยู่เบื้องหลังม็อบซึ่งสสเจี๊ยบตอบโต้ข้อกล่าวหาดังกล่าวว่าส่วนตัวไม่ได้กังวลใจก็มีรำคาญบ้างยอมรับว่ามีความรำคาญใจเพราะเราก็ทราบดีด้วยตัวเองอยู่แล้วว่าจะมาฟ้องร้องดำเนินคดีอะไรข้อกล่าวหามันต้องมีหลักฐานเราทราบดีว่าไม่มีหลักฐานที่จะให้เราถูกฟ้องร้องดำเนินคดีได้แล้วก็อยากจะบอกไปถึงเจ้าหน้าที่รัฐว่าการมีวิธีคิดอย่างนี้เหมือนเป็นการกลัดกระดุมเม็ดแรกผิดถ้าคิดว่ามีผู้ใหญ่นักการเมืองอยู่เบื้องหลังคุณก็จะแก้ปัญหาได้ผิดทางเพราะคุณไม่ยอมรับความจริงว่าความคับแค้นความโกรธมันมีอยู่จริงไม่ใช่แค่การถูกเพ่งเล็งว่าอยู่ข้างหลังม็อบป่วนรัฐบาลแต่สสก้าวไกลบางคนรวมทั้งอมรัตน์ยังมีชื่อติดอยู่ในแบล็คลิสต์ของหน่วยงานความมั่นคงอย่างไรก็ดีนักการเมืองหญิงรายนี้กลับไม่หวาดหวั่นต่อภัยคุกคามดังกล่าวคือถ้าเปรียบเทียบกับสิ่งที่ได้พบเจอมาตลอดตั้งแต่ปี 2549 2552 2553 หรือว่าตลอดเส้นทางที่เดินมาจนกระทั่งมามีพรรคอนาคตใหม่ต้องมีการยุบพรรคเรามีเพื่อนที่ต้องลี้ภัยไปต่างประเทศมีเพื่อนที่ถูกยัดเยียดดำเนินคดีต่างๆนานาต้องไปอยู่เรือนจำเยอะแยะเรื่องที่ตัวเองได้เจอตอนนี้ถ้าเทียบกับที่ได้เจอมากับเพื่อนที่ร่วมอุดมการณ์เรื่องที่ตัวเองเจอไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยค่ะ เราชวนอมรัตน์วกเข้าสภาเพื่อพูดคุยถึงกระบวนการดูดและซื้อตัวงูเห่าที่เกิดขึ้นมาแล้วหลายระลอกกระทั่งเธอได้เปิดเผยข้อมูลระดับลึกแต่ไม่ลับอันน่าตื่นตะลึงไม่น้อยสำหรับบางคนที่เห็นมาด้วยตาเพียงแค่ออกไปคุยกับเขาที่ร้านกาแฟจะตกลงว่าไปหรือไม่ไปก็ได้แล้วนะคะ1 ล้านบาทอย่างเช่นขอนัดคุยออกมาคุยกันหน่อยนัดกันเนี่ยเขาบอกจะมาไม่มาไม่เป็นไรแค่ออกมาก็ให้แล้วเราก็ได้รู้ได้เห็นได้ฟังเรื่องจริงที่เพื่อนสสด้วยกันก็เล่ากัน แน่นอนว่าพรรคการเมืองที่มีงูเห่าปรากฏชัดเจนมากที่สุดคือก้าวไกลหรืออนาคตใหม่เดิมซึ่งสสคนดังแห่งเมืองนครปฐมชี้แจงว่าทางพรรคพยายามป้องกันไม่ให้มีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดซ้ำอีกในการเลือกตั้งรอบหน้าแม้มันจะเป็นเรื่องยากแสนยากก็ตามเราก็ได้เจอปรากฏการณ์นี้มา2ระลอกก็ถอดบทเรียนก็ระมัดระวังรอบคอบป้องกันอย่างเช่นในการคัดเลือกตัวว่าที่ผู้สมัครสสในรอบต่อไปจะมีมาตรการกลั่นกรองการคัดกรองอุดมการณ์คนที่ตรงกับเราให้เข้มงวดมากขึ้นแต่อย่างไรก็ตามมันก็ไม่ได้ 100% อยู่แล้วความมั่นคงทางจิตใจของมนุษย์เวลาเห็นเงินที่เท่ากับน้ำหนักตัวเองมันไม่มีการที่จะการันตีอะไรได้ 100% สส.อมรัตน์ โชคปมิตต์กุลแสดงความคิดเห็นทั้งหมดนี้ในฐานะคนที่ประกาศตัวอย่างชัดเจนว่าจะทำงานการเมืองเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพียงแค่สมัยเดียวเรื่องนี้ในส่วนตัวได้เคยบอกไปแล้วนะคะเคยโพสต์สาธารณะไปแล้วด้วยก็คิดว่าคงไม่เปลี่ยนใจคิดว่าจะไม่ได้ลงเลือกตั้งแล้วนะคะแต่ว่ายังจะเป็นกรรมการบริหารพรรคอยู่ต่อไปจนครบวาระแล้วก็จะช่วยงานซึ่งมีงานอื่นๆอีกมากมายในการสร้างพรรคงานที่จะเกี่ยวกับกิจกรรมการปักธงทางความคิดซึ่งมีภาระหน้าที่ในเบื้องหลังอีกมากที่ไม่ใช่งานเบื้องหน้า ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนสุดสัปดาห์อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ